เปิดดวงโชคลาภ สิบสอง ราศี งวดวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองห้าหกสาม นะครับ พร้อมกับเลขนำโชค แล้วก็สีนำโชคของแต่ละราศีด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ TheMagiccode Channel นะครับ โดยผมอาจารย์แมนพลังเลขหรือว่าหมอแมนนั่นเองนะครับ พบกันเป็นประจำนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้นะครับ กับการเปิดดวงโชคลาภ สิบสอง ราศี พร้อมกับเลขนำโชค แล้วก็สีนำโชคของแต่ละราศีด้วยนะครับ เขาเรียกว่าตัวเลขนะ เดี๋ยวจะคัดมาก็ราศีละสามตัวเช่นเคยนะครับ ในรอบที่แล้วก็มีเข้าไปนะครับ <laughs> สำหรับใครที่ติดตามในเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาล สาม ตัวหน้านะครับ ก็เข้าไปสองราศีเลยนะครับ สำหรับเลขเจ็ดสี่หนึ่งนะ เจ็ดสี่หนึ่งนะครับ หลายๆท่านก็บอกว่าตัวเลขพวกนี้ เอ๊ะ แล้วให้มาไม่เหมือนกันเนี่ย แล้วเวลาเลขมันออกเนี่ย อย่างสมมติสองตัวล่างนะครับ อ่า สองตัวล่างหรือสองตัวท้ายเนี่ยนะครับ ออกมาปุ๊บมันก็ออกแค่ แค่สองตัวเท่านั้น ให้มาเยอะเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วมันจะไปถูกได้ไง นะครับ อย่างงวดที่แล้วก็เป็น ก็คือจะเป็น เป็นตัวอย่างให้เห็นนะครับว่าสิ่งที่หมอแมนบอกคือเลขแต่ละเลขไม่จำเป็นที่คุณจะต้องเอาไปเล่นแบบสองตัวบนสองตัวล่างสามตัวบนสามตัวท้ายเท่านั้นนะครับ มันมีตั้งหลายตำแหน่งนะครับที่ ที่ให้ลุ้นให้เสี่ยงนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยก็มีสามตัวหน้านะครับ ก็ออกตั้งสองครั้งสามตัวท้ายก็ออกตั้งสองครั้งนะครับ แล้วก็ยังมีสองตัวท้ายอีกนะครับ แล้วก็อย่างอื่นอีกเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขเนี่ย ให้ไปแค่สามตัวเนี่ยต่อราศีเนี่ยนะครับ คุณก็ลองเอาไปจับแพะชนแกะกันดู ใครชอบตรงไหนก็ลองไปลุ้นดูนะครับ บางทีเนี่ยคุณไม่ถูกรางวัลที่เขาเล่นกันเยอะๆเนี่ยคุณอาจจะไม่ถูก คุณอาจจะไม่ถูกรางวัลอื่นก็ได้นะครับ มันแล้วแต่นะครับ เรื่องของบุญวาสนาของแต่ละคนด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่ามาบอกกันเป็นไกด์ไลน์ไว้สำหรับเรื่องตัวเลขนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาของเรานะครับ ใครชื่นชอบเนื้อหาประเภทนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะครับนะอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ เรามาเริ่มกันที่ราศีเมษก่อนดีกว่านะครับ ราศีเมษเนี่ยจริงๆเป็น เดือนธันวาเนี่ยช่วงวันที่หนึ่งธันวาเป็นต้นไปเนี่ยจะเป็นช่วงที่รายได้ของคุณเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นนะครับทำไมหมอแมนถึงบอกว่าดีขึ้น บางคนก็บอกว่าราหูล้วงทรัพย์แน่นอนนะล้วงทรัพย์แน่นอนอันนี้ไม่ไม่เถียงนะครับราหูค้นทรัพย์เนี่ยมีเรื่องจ่ายเงินแน่นอน แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยที่มันมีเกณฑ์ต้องจ่ายเพราะว่า ดาวศุกร์เนี่ยไปอยู่ในภพอริด้วยนะครับมันร่วมกันเลยดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวการเงินนะพออยู่ในภพอริด้วยแล้วราหูล้วงทรัพย์ด้วยมันก็เลยกลายเป็นว่าสองอย่างเนี่ยมันประดังประเดเข้ามานะครับทำให้รายจ่ายของคุณมันเยอะนะครับมีเรื่องเสียตังค์นะครับความรักก็ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ นะครับ ในช่วงวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับดาวศุกร์เนี่ยโคจรเล็งลัคนาแล้วแสดงว่าเฮ้ยคุณเริ่มหาเงินได้แล้วบางคนอาจจะได้จากเสน่หาได้จากแฟนได้จากคนรักแฟนเปย์เจอพ่อบุญทุ่มแม่บุญทุ่มนะครับอันนั้นก็ถือว่าเป็นโชคดีของคุณไปนะครับในเรื่องของการใช้จ่ายตังค์มันก็ยังมีอยู่นะเพราะว่าราหูก็ยังล้วงทรัพย์อยู่นะครับแต่ที่มันดีขึ้นดีขึ้นเพราะดาวศุกร์นะอ่าดีขึ้นเพราะดาวศุกร์นะนี่ต้องต้องบอกกันนิดนึงนะครับ เกณฑ์โชคลาภ ดาวพระราหูคือดาวโชคลาภนะพระราหูอยู่ในเรือนการเงินนะครับ ถามถามว่าเด่นไหมดาวโชคลาภอยู่เรือนการเงินนะครับมันมีโอกาสเหมือนกันเพราะว่าพระราหูเนี่ยเขาโยกพระอังคารเป็นคู่ธาตุแต่ว่าพระราหูล้วงทรัพย์มันก็มีเรื่องให้เสียเงินอยู่มีเกณฑ์ได้ไหมมีเกณฑ์ได้เล็กน้อยนิดหน่อยไม่เยอะนะครับไม่เยอะนะครับอย่าไปลุ้นเยอะ <laughs> อย่าไปลุ้นเยอะนะครับเลขนำโชคนะครับสามหมายเลขนะของราศีเมษก็คือแปดสองศูนย์นะครับแปดสองศูนย์สีนำโชคให้คุณเน้นสีเทาดำนะครับแล้วก็สีขาวนะครับ ต่อมาครับชาวราศีพฤษภนะครับพฤษภเนี่ยมันจะมีเรื่องของการใช้จ่ายไปเรื่องไปเกี่ยวกับบุตรบริวารค่อนข้างเยอะในช่วงนี้นะครับเก็บเงินสดไว้กับตัวไม่ค่อยได้เลยนะ <laughs> มีเหตุให้ต้องจ่ายตลอดนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของความรักเนี่ยพฤษภช่วงนี้ความรักอาจจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะมันอาจจะมีติดขัดมีอุปสรรคบ้างนะครับในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยนะครับเพราะว่าพฤษภเองเนี่ยดาวเจ้าเรือนความรักก็คือดาวพระอังคารนะครับตอนนี้โคจรถอยหลังอยู่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับหรือแม้กระทั่งช่วงปลายปีเองเนี่ยพอดาวพระอังคารเนี่ยยกออกจากตำแหน่งลาภะแล้วก็ยังเข้าวินาศเพราะฉะนั้น ช่วงตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ยยาวไปถึงคาบเกี่ยวไปถึงปีหน้าเนี่ยชาวราศีพฤษภเนี่ยอาจจะต้องเป็นราศีที่ต้อง ประคับประคองเรื่องความสัมพันธ์สักหน่อยนะครับเรื่องความรักไม่ค่อยดีเท่าที่ควรดาวศุกร์ยังโคจรเข้าสู่ภพอริด้วยนะครับมันมีความขัดแย้งกันนะกับคนรักกับเรื่องของความรักเนี่ยหรือคุณชอบคนนั้นอยู่เนี่ย ตั้งความหวังว่าจะได้ สืบสานความสัมพันธ์กัน ใกล้ชิดเนี่ยมันก็ยังไม่ได้เป็นตามดั่งใจหวังสักเท่าไหร่นะครับสำหรับพฤษภเนาะ โชคลาภนะครับถามว่า อพอได้ไหม ตามสายตาตามทัศนคติของผมผมคิดว่าพอได้นะครับ <laughs> ที่ว่าพอได้คือมันมันคงไม่แย่ไปกว่าตอนที่ดาวโชคลาภอยู่ในเรือนมรณะ คุณนึกออกไหมดาวโชคลาภอยู่เรือนมรณะผมว่ามันไม่เด่นนะครับแต่ตอนนี้ดาวโชคลาภเนี่ยโคจรออกจากภพมรณะมาแล้วเข้าสู่ภพสุภะนะครับโยกกับดาวอังคารเป็นคู่สมพลคือคู่คู่ดาวแห่งความสำเร็จเพราะนั้นมันก็ต้องมีเหลี่ยมที่ดีขึ้นมาบ้างนึกออกไหมเออนี่คือชาวราศีพฤษภนะครับเลขนำโชคนะครับสามหมายเลขได้แก่หนึ่งห้าแปดนะครับหนึ่งห้าแปดสีนำโชคให้คุณเน้นสีแดงนะครับสีแดงสีส้มแล้วก็สีเทาดำนะครับต่อมาชาวราศีมิถุนนะฮะมิถุนเนี่ยคล้ายๆกับพฤษภเนี่ยต้องระมัดระวังปัญหาความรักนะครับแต่นี่จะชัดเจนกว่า มิถุนเนี่ย ถ้าเป็นคนแยกก่อนถ้าเกิดเป็นคนโสดเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะพบเจอเหมือนกันนะครับคนที่ถูกใจ แต่ว่าคนที่ถูกใจเนี่ยมันจะมาแบบประเดี๋ยวประดาวนะมาแบบปุ๊บปั๊บรับโชคมาแล้วอยู่กันไม่ได้นานนะครับเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยอยู่ในเรือนปุตตะซึ่งแปลว่ารักใหม่แต่ว่าดันไปโยกกับดาวเสาร์นะฮะศุกร์เสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูด้านความรักเป็นคู่ดาวแห่งความเสียหายแล้วก็แตกหักเรื่องของความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นมันมาแบบประเดี๋ยวประดาวมาแบบ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะครับเพราะว่าการที่จะครองคู่กันยาวนานดูที่ดาวเจ้าเรือนปัตตานีปรากฏว่าดาวเจ้าเรือนปัตตานีเนี่ยดาวพฤหัสบดีไปอยู่ในเรือนมรณะเห็นไหมครับแสดงว่าไอ้การที่จะยืนยาวเป็นคู่คู่ผัวตัวเมียกันยืดยาวเนี่ยมันยังไม่ได้เกิดขึ้นนะฮะต้องผ่านช่วงประมาณสี่เดือนครึ่งนี้ไปก่อนนะครับคุณต้องประคับประคองให้ผ่านเดือนมีนาคมปีหกสี่ไปนะครับนะแล้วก็เข้าสู่เดือนเมษายนเนี่ยความสัมพันธ์คุณจะเริ่มดีขึ้นนะครับ นี่เป็นเรื่องดวงทั่วไปนะครับการเงินก็ยังมีเหตุที่ต้องจับจ่ายใช้สอยอยู่นะครับยังมีเหตุต้องจ่ายอยู่นะฮะ ก็เก็บเงินสดก็ไม่ค่อยอยู่เหมือนกันนะครับหาได้นะไอ้เรื่องเรื่องรายรายได้เนี่ยหาได้แต่ว่ารายจ่ายก็มีนะครับ เลขนำโชคนะครับถือว่าเรื่องโชคลาภอ่าเรื่องโชคลาภมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคอยู่บ้างนะครับเล็กน้อยนะครับมีเกณฑ์รับโชคอยู่บ้างว่าชาวราศีมิถุนเนี่ยดาวโชคลาภก็คือดาวพระอังคาร ดาวอังคารเนี่ยโคจรเรียกว่าพักองศาคือโคจรถอยหลังแต่ว่าได้อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีนะครับมาช่วยอยู่มาดันอยู่นะครับก็แสดงว่าอาจจะมีโอกาสได้เล็กๆน้อยๆเบาๆไม่ได้เยอะนะครับ สามหมายเลขนะครับก็ได้แก่เลขศูนย์เลขเจ็ดเลขสองนะครับสีนำโชคก็ได้แก่สีม่วงสีขาวนะครับ ต่อมาชาวราศีกรกฎนะครับโดยเกณฑ์ทั่วไปความรักดีขึ้นนะเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยมันเล็งลัคนาแล้วนะครับแต่ว่าเป็นการดีขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะนะครับเพราะอย่าลืมว่าดาวเจ้าเรือนปัตตานีของคุณเนี่ยนะครับจะย้ายนะวันที่ห้าธันวาคมนะย้ายวันที่ห้าธันวาคมพอย้ายมาปุ๊บความสัมพันธ์ต่างๆโอเคนะครับมันดูแน่นแฟ้นขึ้นอะไรขึ้นดีขึ้นนะครับแต่ว่า เกณฑ์ของพระเสาร์เล็งลักเป็นพินทุบาทก็เป็นเหมือนกันนะครับเป็นพินทุบาทด้วยเป็นเกษตรเล็งลักด้วยนะครับก็ถือว่าได้ทั้งดีทั้งเสียควบคู่กันไปอาจจะมีเรื่องให้คิดเยอะหน่อยมีเรื่องของความวิตกกังวลมีความ ความเครียดความทุกข์อยู่บ้างแต่ก็นะครับไม่ได้ไม่ได้เลิกลา จะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนสำหรับคนที่ยังโสดอยู่แล้วอยากจะเจอคนใหม่อยากจะมีแฟนในช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยแนะนำนะเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยมันยังโยกกับดาวเสาร์อยู่นะฮะเป็นคู่แบบเสียหายอยู่นะครับเออเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับนะอย่างว่าแหละเหมือน คำสาปเลยนะครับชาวราศีกรกฎเนี่ยคุณอาจจะต้องอยู่กันแบบมีระยะห่างหน่อยหรือว่าบางคนอาจจะแก้เคล็ดด้วยกันไม่ได้จดทะเบียนกันอะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับเรื่องของโชคลาภนะครับดาวโชคลาภเนี่ยเป็นดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์เนี่ยหนึ่งธันวานะครับหนึ่งธันวาก็ไปโยกกับดาวเสาร์เกณฑ์โชคลาภอาจจะไม่ค่อยเด่นเท่าที่ควรนะครับอาจจะไม่ค่อยเด่นเท่าที่ควรเพราะว่า ก่อนหน้านี้จะเด่นกว่าต้องแยกเป็นอย่างนี้ก่อนหน้านี้ดาวศุกร์เป็นปทุมเกณฑ์อ่ะเป็นสามแก่ลัคนามันเด่นกว่าพอเป็นสี่แก่ลัคนามันมันเฉยๆนะครับแต่ว่าคุณอาจจะมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องทรัพย์สินต่างๆนะครับส่วนโชคลาภลอยเนี่ยอาจจะดูแล้วไม่ไม่ได้เด่นอะไรมากนักนะครับ เลขนำโชคนะครับได้แก่เลขสี่เลขห้าแล้วก็เลขแปดนะครับสีนำโชคให้คุณเน้นสีเขียวสีส้มแล้วก็สีเทาดำนะครับ ต่อมานะครับชาวราศีสิงห์หรือว่าลัคนาราศีสิงห์นะครับโดยเกณฑ์ดวงทั่วไปมีโอกาสได้เดินทางเลยนะครับแล้วก็เรื่องของการงานเริ่มจะมีทิศทางนะหรือว่าวี่แววที่ดีแล้วนะครับแต่ว่ามันจะมาพร้อมกับอุปสรรคแล้วก็การต้องแก้ไขในสิ่งต่างๆนะครับส่วนเรื่องความรักเนี่ยคนโสดเนี่ย มีโอกาสพบรักในที่ทำงานด้วยนะครับ ในที่ทำงานหรือที่เรียน นะครับส่วนคนที่มีคู่แล้วเนี่ยราศีสิงห์เนี่ย ดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองปรากฏว่าในช่วงนี้นะครับดาวพระราหูเล็งกับดาวพุธคุณต้องระมัดระวัง การกระทบกระทั่งนะครับเรื่องของคำพูดนะหรือว่า ปัญหาเกี่ยวเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆการสื่อสารการสื่อความภายในครอบครัวคำพูดคำจานี่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยผมมองว่าช่วงนี้มันมีเกณฑ์ที่รับซ้ายจ่ายขวาพอสมควรหาได้ไหมหาได้นะครับแต่ว่ารายจ่ายมีอาจจะเป็นหนี้เก่าๆอาจจะเป็นประกันรายปีนะครับเป็นหนี้สินอะไรต่างๆเพราะว่าพุธเนี่ยมันเล็งกับราหูอยู่นะครับบางทีอาจจะมีใบแจ้งหนี้เข้ามานะก็ต้องเป็นหน้าที่ที่เราต้องจ่ายไปนะครับ ในเรื่องโชคลาภนะครับชาวราศีสิงห์นะครับดาวโชคลาภเนี่ยราศีสิงห์เป็นดาวพุธแน่นอนนะครับดาวโชคลาภดาวการเงินดาวดวงเดียวกัน โชคลาภชาวราศีสิงห์เนี่ยไปเล็งกับดาวพุธนะครับ แต่การเล็งกับดาวพุธเนี่ยไม่ได้สิ่งที่เสียหายแต่ว่าดาวพุธเอง พระราหูกับดาวพุธเนี่ยเล็งกันไม่ใช่สิ่งเสียหายมากนักแต่ว่าดาวพุธเนี่ยดันเป็นสี่แก่ลัคนามันก็ไม่ได้สัมพันธ์กับลัคนาสักเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นสามแก่ลัคหรือว่าทับลัคนาอันนี้จะมันจะได้ผลดีซะมากกว่านะครับก็ถือว่า ได้ลุ้นไหมไม่ค่อยเท่าไหร่สำหรับราศีสิงห์นะครับ เรื่องโชคลาภนะ เลขนำโชคนะครับสามหมายเลขได้แก่เลขเจ็ดเลขหกเลขศูนย์นะครับสีนำโชคได้แก่สีม่วงนะครับสีฟ้าน้ำเงินกรมท่านะฮะ ต่อมาราศีกันนะครับเกณฑ์ดวงทั่วไปหาเงินได้มากขึ้นนะครับแต่รายจ่ายเนี่ยจะเยอะเป็นเงาตามตัวเลยนะครับเพราะราศีกันเนี่ย ดาวดาวการเงินเนี่ยคือดาวศุกร์นะครับ ศุกร์เป็นเกษตรนะครับในช่วงนี้แต่ว่าคือหาเงินได้แต่ว่าศุกร์ไปโยกกับดาวเสาร์นะฮะแสดงว่ามีเรื่องจ่ายอยู่พอสมควร นะครับ ก็รับมาจ่ายไปรับซ้ายจ่ายขวานะครับควรต้องระมัดระวังอุบัติเหตุหน่อยนะครับสำหรับชาวราศีกันเนาะด้วยอิทธิพลของดาวพระอังคารเนี่ยที่เล็งลัคนาอยู่นะครับถึงแม้ว่าการเล็งลัคนาตรงนี้จะโคจรถอยหลังอยู่ด้วยคือ อิทธิพลอาจจะไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับแต่ก็ถือว่ามีนะครับอังคารหมายถึงอุบัติเหตุนะครับเพราะนั้นราศีกันระวังนะการเจ็บ เจ็บไข้ได้ป่วยเกี่ยวกับเรื่องของการฟกช้ำดำเขียวนะครับเจ็บกระดูกเจ็บตามข้อต่างๆกล้ามเนื้อเส้นเอ็นต่างๆก็ต้องระวังนะครับ แล้วก็นะครับปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะรักซ้อนมือที่สามอันนี้ ก็ต้องฝากระวังกันนิดหนึ่งนะครับอิทธิพลตรงนี้นะครับก็หนึ่งเลยนะครับคือดาวศุกร์ที่ไปสัมพันธ์กับดาวเสาร์ตรงนี้เป็นคู่ดาวที่เป็นศัตรูด้านความรักนะครับอีกอย่างหนึ่งคือดาวพระอังคารที่โคจรโยกกับพระราหูอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองนะครับหรือว่าคู่ของเรามีโอกาสที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของรักสามเศร้านะครับรักซ้อนนะครับ อังคารราหูครูท่านทักนะมักแย่งรักเสพสู่คู่ของเขาเห็นไหมบางทีเนี่ยคุณไปชอบพอคนที่เขามีเจ้าของแล้วหรือตัวคุณเองมีเจ้าของแล้วแต่ก็ไปชอบคนอื่นตรงนี้ฝากระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ ส่วนเรื่องของโชคลาภนะเรื่องของโชคลาภราศีกันเนี่ยผมยังมองว่าก็ถือว่ามีลุ้นอยู่นะครับถือว่ามีลุ้นอยู่เพราะว่า ในช่วงนั้นเนี่ย ดาวจันทร์เนี่ยถึงแม้ว่าในวันที่หนึ่งเนี่ยดาวจันทร์เนี่ยได้ตำแหน่งเป็นกาลกินีนะครับกาลกินีหมายถึงการถูกบั่นทอนเนาะอ่าแต่ว่าดาวจันทร์เนี่ยมีการโคจรเคลื่อนที่นะครับเคลื่อนที่แล้วก็ยกย้าย ในวันนั้นพอดีเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับดาวการเงินเนี่ยเป็นดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวศุกร์ ดาวศุกร์เป็นเกษตรคือสามารถหาเงินได้อยู่นะครับและในตำแหน่งที่ห้าคือตำแหน่งปุตตะซึ่งแปลว่าโชคลาภเนี่ยก็มีดาวพฤหัสบดีสถิตอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ถูกสอดรับด้วยดาวอาทิตย์ในเรือนที่สามนะครับได้เป็นตำแหน่งคู่มิตร แสดงว่ามันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะอ่าไม่ได้ขี้เหร่ก็ถือว่าพอมีอยู่นะครับไม่ได้มากได้มายแต่ก็ยังพอมีเปอร์เซ็นต์นะครับในเกณฑ์โชคลาภราศีกัน สามหมายเลขนะครับหมายเลขที่โดดเด่นนะก็คือเลขหนึ่งเลขสี่เลขสามนะครับ สีนำโชคได้แก่สีแดงสีเขียวแล้วก็สีชมพูนะฮะ ต่อมาราศีตุลนะครับราศีตุลเนี่ย เกณฑ์ดวงทั่วไปเนี่ยต้องระมัดระวังความเสียหายเกี่ยวกับครอบครัวนะครับเกี่ยวกับความรักนะครับแล้วก็การถือเงินสดเนี่ยมีโอกาสที่จะถือปุ๊บแล้วจ่ายปั๊บเลยนะครับ ราศีตุลถามว่าทำไมต้องระมัดระวังเรื่องความรักนะครับก็ในช่วงนี้เห็นได้ชัด ดาวมฤตยูก็เล็งลัคนาอยู่นะครับอยู่ในเรือนคู่ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนความรักก็อยู่ในภพอริอยู่มันยังไม่สามารถที่จะคุยกันรู้เรื่องได้นะครับต้องระมัดระวังคำพูดคำจานะครับ ราศีตุลเนี่ยสิ่งที่ โดดเด่นกว่าคนอื่นเขานะครับก็คือในเรื่องของทรัพย์สินนะครับ เนื่องจากว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับ เดินเป็นสี่แก่ลัคนาแล้วได้ตำแหน่งเป็นปฐมเกณฑ์นะครับคุณมีโอกาสที่ได้ทรัพย์สินนะใครกำลังมองเรื่องของบ้านรถยนต์คอนโดที่ดินต่างๆเนี่ยมีโอกาสที่จะได้นะครับที่จะสุขสมหวังแต่ว่าของสิ่งนั้นอาจจะเป็นของมือสองนะครับของที่ คุณต้องไปรีโนเวทใหม่ถ้าเป็นบ้านเป็นคอนโดนะคุณต้องรีโนเวทใหม่ต้องปรับแก้ตรงนู้นตรงนี้นะครับซ่อมแซมหรือถ้าเป็นรถยนต์ก็จะเป็นรถยนต์มือสองนะครับจะเด่นกว่าเพราะดาวพฤหัสบดีเป็นนิจหรือว่านิจจะแปลว่าเสื่อมนะครับเสื่อมหรือว่าต่ำกว่ามาตรฐานนะครับหรือของที่มันเป็นมือสองเนี่ยนะคือไม่ใช่มือหนึ่งสำหรับเรานะครับถ้าตามทัศนคติของผมเนี่ยไม่ได้เสียหายแต่อย่างใดนะครับมันก็ใช้ได้นะฮะตรงนี้ก็ถือว่าโดดเด่นขึ้นมานะครับ สำหรับเรื่องของโชคลาภอ่าก็ราศีตุลก็ถือว่า ดาวโชคลาภเนี่ยไม่ได้ถูกเบียนหรือถูกทำร้ายสักเท่าไหร่นะครับ ดาวโชคลาภเป็นดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนการเงินนะครับโชคลาภการเงินสัมพันธ์กันนะครับมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวคู่มิตรมาส่งเสริมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไอสิ่งที่มันเบียดเบียนอยู่หนึ่งอย่างก็คือดาวพระราหูเนี่ยเล็งอาทิตย์ราหูทำลายอาทิตย์แต่ว่าราหูอยู่ไกลกว่าดาวพฤหัสดาวพฤหัสอยู่ใกล้กว่าเขาเรียกว่ามีเพื่อนช่วย มากกว่าเออนะครับอันนี้ก็เป็นอิทธิพลที่มันดีกว่าดีกว่าเสียอ่าดีมากกว่าเสียนะครับก็ถือว่ามีเกณฑ์ได้รับโชคนะอ่าสำหรับราศีตุลนะครับเลขนำโชคครับราศีตุลได้แก่เลขหกเลขศูนย์เลขเก้านะครับสีนำโชคได้แก่สีฟ้าน้ำเงินกรมท่านะครับ ต่อมาราศีพิจิกนะครับพิจิกเนี่ยทั่วไปดวงทั่วไปให้ระมัดระวังการทะเลาะกับแฟนนะเราพระราหูยังเล็งลัคนาอยู่นะครับมีเกณฑ์เสียหายด้านความรักนะครับหรือถ้าคนโสดก็ว่ากันยาวๆอ่ะเพราะว่าดาวศุกร์ก็เป็นวินาศด้วยนะครับดาวศุกร์ก็ดูเรื่องความรักเนี่ยพอเป็นวินาศปุ๊บความรักก็ไม่เด่นนะครับเสร็จแล้วเนี่ยระวังปัญหาเกี่ยวกับพวกเอกสารด้วยนะครับเอกสารสัญญาการค้ำประกันต่างๆเนี่ยเพราะว่าดาวพุธเนี่ย ทับลัคนาแต่ว่าดันไปเล็งกับพระราหูเป็นดาวคู่ติดขัดคู่ขัดแย้งนะครับในเรื่องของเอกสารสัญญาเพราะนั้นช่วงนี้ให้ระมัดระวังนะเอกสารอะไรที่เกี่ยวข้องกับคดีความการฟ้องร้องต่างๆเนี่ยให้คุณตรวจเช็คดูให้ดีนะครับ ก็ถ้าเกิดใครกำลังสู้คดีอยู่หรือมีเรื่องของคดีความเนี่ยอาจจะช่วงนี้อาจจะคุยกับทนายไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ <laughs> นะครับเออนะจะมีความขัดแย้งกันบ้างนะครับ ตัวเลขเอาเรื่องของโชคลาภก่อนนะแต่โชคลาภเนี่ยดาวโชคลาภคือดาวพุธไงแล้วก็ดาวพุธเนี่ยมาทับลัคนาเพราะฉะนั้นถือว่ามีโชคไหมมีเกณฑ์ได้รับโชคอยู่นะครับแต่ว่าคุณมีเกณฑ์ที่รับโชคที่มาจากสิ่งที่ต้องซิกแซกสิ่งที่ต้อง พลิกแพลงนะครับมาด้วยไหวพริบปฏิภาณของคุณนะครับคือพูดง่ายๆว่าถ้าซื้อถ้าได้เลขมาก็ต้องกลับอ่ะเออต้องกลับอ่ะกลับหลายตลบหน่อยอ่ะ <laughs> ครับว่าพุธกับราหูเป็นคู่พลิกแพลงอ่ะคู่ซิกแซกนะครับแต่แต่ถือว่ามีนะถือว่ามีนะเพราะว่าดาวพุธเป็นดาวโชคลาภโชคลาภมาทับลัคทับลัคนาอยู่ในบ้านแสดงว่ามีนะครับเกณฑ์มีโชคอยู่ เลขนำโชคนะครับพิจิกนะครับได้แก่เลขหนึ่งเลขสี่เลขแปด นะครับสีนำโชคก็คือแดงเขียวแล้วก็เทาดำนะครับ ต่อมานะครับชาวราศีธนูนะครับเกณฑ์ดวงทั่วไปคือต้องระมัดระวัง ความสัมพันธ์นะครับก็คือการทะเลาะกับแฟนนะระวังนะระวังแฟนป่วยนะครับระวังทะเลาะกับเพื่อน ระวังมีปัญหากับญาติพี่น้องนะครับแล้วก็ช่วงนี้มันต้องช่วยเหลือตนเองเยอะนะบางทีคนที่มาอุปถัมภ์ค้ำชูเนี่ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับก็ดาวชาวราศีธนูเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยก็คือดาวโชคลาภเป็นดาวศุกร์นะเป็นเกษตรนะครับจริงๆแล้วมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภแต่ว่าดาวเสาร์อ่ะยังทับลัคนาอยู่แล้วคราวนี้พอศุกร์เนี่ยเป็นดาวโชคลาภใช่ไหม เขาเป็นสิบเอ็ดแก่ลัคนาแต่เสาร์เนี่ยทับลัคนาเลยเสาร์มีอิทธิพลมากกว่าดาวสองดวงนี้เป็นดาวคู่ศัตรูเพราะฉะนั้นเนี่ยเสาร์เนี่ยมันชนะไงเสาร์มันชนะกินขาดเลยเพราะฉะนั้น แทนที่จะมีโชคใช่ไหมกลายเป็นว่าอาจจะต้องเสียทรัพย์แทนนะสำหรับชาวราศีธนูนะเออหรือบางทีเนี่ยเสียมากกว่าได้นะครับมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ จึงพูดง่ายว่า ไม่แนะนำให้เสี่ยงนะครับไม่แนะนำให้เสี่ยงนะครับแต่ก็แล้วแต่นะใครอาจจะแบบ เป็นชาวราศีธนูแล้วอาจจะมีโชคก็แต้มบุญของคุณก็อาจจะทำมาดีนะครับก็ไม่ว่ากันนะ เลขนำโชคนะครับชาวราศีธนูนะครับก็คือเจ็ดเก้าสองนะครับเจ็ดเก้าสองสีนำโชคให้เน้นสีม่วงสีขาวนะครับ ต่อมาชาวราศีมังกรนะครับมังกรเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยดวงทั่วไปก็เน้นเรื่องของการงานและอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับดีขึ้นปรับเปลี่ยนแล้วดีขึ้นแล้วก็มีเรื่องให้ต้องแก้ไขดัดแปลงพลิกแพลงนะครับต้องบริหารจัดการน่ะเยอะพอสมควรนะครับส่วนใหญ่เกี่ยวกับการเงินด้วยบริหารการเงินเอามาจ่ายอันนู้นเอามาจ่ายอันนี้นะมีการบริหารภายในครอบครัวนะครับนั่นคือชาวราศีมังกรนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดใครกำลังเล็งในเรื่องของยานพาหนะจริงๆก็มีเกณฑ์ที่จะปรับเปลี่ยนด้วยนะครับมีเกณฑ์ที่จะปรับเปลี่ยนยานพาหนะนะครับหรือว่ามีเกณฑ์ที่จะซ่อมนะครับเช่นรถของคุณอาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือว่าการต้องซ่อมแซมนะครับในช่วงนี้ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับซ่อมแซมก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายหรือว่าต้องกังวลแต่อย่างใดปรับเปลี่ยนแล้วก็คือหายซ่อมแล้วก็หายนะครับ อาการหายไม่ใช่ว่ารถหายนะ <laughs> อาการนะหายนะครับก็ไม่มีอะไรนะช่วงนี้มังกรก็มังกรเนี่ยจริงดวงชะตาเริ่มเซ็ตตัวดีขึ้นแล้วนะครับแต่รออีกนิดนึงรออีกนิดนึงรอให้ผ่านพ้นช่วง ช่วงปีหน้าปีหน้าเนี่ยให้ผ่านช่วงประมาณเดือนมกรากุมภาไปก่อนนะครับช่วงนั้นดวงคุณเริ่มเซ็ตตัวแล้วจะเริ่มดีขึ้นมากกว่าที่เป็นอยู่นี้อีกนะครับนี่คือมังกรเกณฑ์โชคลาภถือว่าใช้ได้นะครับเกณฑ์โชคลาภถือว่าโดดเด่นพอสมควรนะสำหรับชาวราศีราศีมังกรนะครับเพราะดาวโชคลาภนั้นคือดาวพระอังคารตอนนี้ได้ทั้งคู่ธาตุคือพระราหูเนี่ยมาเสริมได้ทั้งคู่มิตรก็คือดาวไม่ใช่คู่มิตรคู่สมพลคือดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับมาส่งเสริมนะครับก็ถือว่ามีกำลังในขณะเดียวกันเนี่ยดาวเสาร์ยังเดินทางมาไม่ถึงนะครับในวันที่หนึ่ง ดาวเสาร์เนี่ยจะเดินทางมาวันที่ห้าใช่ไหมครับพอมาวันที่ห้าปุ๊บจะมาตีรันฟันแทงกับดาวพระอังคารเรื่องโชคลาภอาจจะไม่ค่อยเด่นแต่ตอนนี้ดาวเสาร์ยังมาไม่ถึงเพราะฉะนั้นมันเป็นจังหวะที่แบบโชคลาภคุณกำลังเด่นนะครับ เลขนำโชคนะครับชาวราศีมังกรได้แก่เลขหนึ่งเลขห้าเลขสามนะครับสีนำโชคได้แก่สีแดงสีส้มสีชมพูนะครับ ต่อมาราศีกุมนะครับราศีกุมหรือลัคนากุมเนี่ยมีเกณฑ์ต้องใช้จ่ายเงินแบบกระทันหันนะช่วงนี้ราศีกุมเนี่ยระวังการใช้จ่ายให้ดีนะครับเพราะว่าดาวพระอังคารเองก็ยังอยู่ในเรือนการเงินนะครับ ราศีกุมให้ระวังเรื่องการเสื่อมเสียชื่อเสียงนิดนึงนะครับนะเพราะว่าใน ตำแหน่ง สุภะนะครับในตำแหน่งสุภะเนี่ยคือดาวศุกร์นะครับบางทีคุณได้ชื่อเสียงมาหรือว่าได้ตำแหน่งอะไรใหม่แต่ว่ามันมีศัตรูอ่ะมีศัตรูมีคนที่ไม่หวังดีอยู่นะครับก็คือดาวเสาร์อะดาวเสาร์ยังโยกกับดาวศุกร์อยู่หรือบางทีเนี่ยคุณอาจจะต้องเสียเงินเพื่อให้ได้ตำแหน่งมานะครับหรือว่าเสียเงินเพื่อให้ได้ในสิ่งที่คุณต้องการมานะครับก็ตรงนี้ก็ดูให้ดีแล้วกันบางทีอาจจะเกิดเป็นเรื่องของการถูกติฉินนินทานะครับหรือถูกนินทาว่าร้ายในเรื่องแบบนี้ได้นะครับแต่ก็ ไม่นานหรอกก็จะเกิดขึ้นช่วงประมาณนี้ ช่วงก่อนวันที่ห้าถึงวันที่ห้าพอดาวเสาร์เนี่ยยกย้ายแล้วก็เกณฑ์ตรงนี้ก็เบาลงแล้วนะครับ เรื่องของครอบครัวนะครับชาวราศีกุมเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังปัญหาครอบครัวนิดนึงเพราะว่าดาวพระราหูเนี่ยอยู่ในเรือนครอบครัวนะครับในเรือนพันธุแล้วก็เล็งกับดาวพุธอาจจะพูดจาไม่เข้าหูกันอาจจะสื่อสารกันไม่เข้าใจ มีการที่เรียกว่า พูดจาไม่ดีต่อกันนะครับต้องระวังนิดนึงนะครับ เรื่องความขัดแย้งภายในครอบครัวนะครับแต่ว่าตรงนี้ไม่นานนะครับสักประมาณสักเดือนก็จะปัญหาตรงนี้ก็จะหายไปนะครับ เรื่องของโชคลาภนะครับราศีกุมนะดาวโชคลาภเป็นดาวพฤหัสบดีไปอยู่ในเรือนวินาศเพราะฉะนั้นก็โชคลาภไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ แล้วก็ดาวปุตตะนะครับซึ่งแปลว่าโชคลาภเหมือนกันนะครับก็คือดาวพุธปรากฏว่าพุธเนี่ยมาเล็งกับพระราหูด้วยก็กลายเป็นดาวคู่ติดขัดนะฮะพอดูสองเหลี่ยมสองมุมเลยนะครับมันก็เลยไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่สำหรับราศีกุมเนาะอย่างไรก็ตามนะครับก็มีเลขเด่นให้ลุ้นให้เสี่ยงกันนะครับสามหมายเลขได้แก่เลขศูนย์เลขเจ็ดเลขเก้านะครับสีนำโชคได้แก่สีม่วงนะครับหรือใครไม่ชอบสีม่วงก็เน้นเป็นลวดลายเยอะๆก็แล้วกันนะครับ ต่อมานะครับราศีมีนหรือลัคนาราศีมีนนะครับนะราศีมีนเกณฑ์ทั่วไปเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะ ได้ในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการปรับเลื่อนการสอบแข่งขันนะครับแล้วก็แต่ว่าไอการที่จะได้ตรงนี้มันก็อาจจะต้องมีการซิกแซกนะครับมีการที่เรียกว่าใช้กำลังภายในกันนิดหนึ่งนะครับ อ่าก็ ซิกแซกหรือพลิกแพลงหน่อยนะครับ ส่วนปัญหาเนี่ยที่ต้องระมัดระวังเนี่ยราศีมีนอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องความสัมพันธ์นิดนึงเพราะว่าดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยเล็งกับพระราหูนะครับมีปัญหาเรื่องของคำพูดคำจาพูดคำทะเลาะกันคำหนึ่ง นะ <laughs> ครับพูดกันได้ไม่ได้นานนะครับนี่ก็เรียกว่าเหมือนลิ้นกับฟันนะครับคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะฮะ เรื่องของการสื่อสารนะหรือบางทีเนี่ยอาจจะเกิดความเข้าใจผิดกับแฟนกับคู่ครองคนรักเข้าใจกันผิดนะครับก็ มันจะเป็นช่วงระยะหนึ่งอ่ะเดี๋ยวคุณอาจจะต้องใช้เวลาง้อแฟนสักพักหนึ่งอ่ะ <laughs> ถึงจะหายนะครับการเงินดีนะสำหรับชาวราศีมีนเนี่ยเพราะว่า ดาวอังคารที่เป็นดาวการเงินเนี่ยทับลัคนานะครับแต่ว่าคำว่าดีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบดีเลิศนะเพราะว่าอะไร ดาวอังคารที่ทับทับลัคนาอยู่เนี่ยเขาโคจรถอยหลังอยู่ แสดงว่าคุณอาจจะหาเงินได้แต่อาจจะไม่ได้ตามยอดหรือเป้าหมายที่คุณตั้งเป้าไว้สูงสุดนะครับสมมติว่าคุณตั้งเป้าว่างานนี้คุณจะได้ หนึ่งหมื่น บาทคุณอาจจะได้อยู่ประมาณ เจ็ดพัน แปดพัน นะครับยกตัวอย่างแบบนี้นะครับ เรื่องจำนวนมันไม่ได้ฟิกอยู่แล้วนะฮะ แต่ก็ยังพอที่จะไปได้เรื่องของราศีมีนเนี่ยเรื่องการเงินเนี่ยสำหรับเรื่องโชคลาภนะครับก็ถือเป็นจังหวะที่ดีเลยเพราะว่าดาวพฤหัสบดีนะครับมาอยู่ในเรือนโชคลาภแล้วก็โยกกับดาวพระอังคารเป็นคู่สมพล นะครับราศีมีนก็ยังได้อิทธิพลจากพระราหูเนี่ยโยกหน้าสัมพันธ์เป็นคู่ธาตุกับดาวอังคารด้วยทำให้ดวงชะตาราศีมีนช่วงนี้ถือว่ามีกำลังมีแรงชาวราศีมีนจะมีกำลังนะมีมี power มีความมั่นใจในช่วงนี้ นะครับตนุลาภะตัวตนของของคุณเนี่ยสามารถแสวงหาลาภผลได้ ก็อย่างดีนะครับใช้ได้เลยนะ ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่นะครับ ถือว่าเกณฑ์โชคลาภก็พอมีนะครับ เลขนำโชคนะครับราศีมีนนะครับก็คือเลขแปดเลขสามเลขห้านะครับสีนำโชคให้คุณเน้นสีเทาดำสีชมพูแล้วก็สีส้มนะครับ เอาละครับก็ครบถ้วนนะครับทั้งสิบสองราศีนะครับพร้อมกับ เรื่องของเลขนำโชคแล้วก็สีนำโชคนะครับหากใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมอแมนนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับแล้วก็มาพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมเข้าไปในกลุ่มแบ่งปันตัวเลขด้วยนะครับหากใครชื่นชอบ พบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ